สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวกล้อง อี โอ เอส อาร์ หก กับ อี โอ เอส R นะครับ ว่าลักษณะภายนอก body มีความแตกต่างอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยปัจจุบันตัว อาร์ หก เนี่ยจะออกมาเป็นรุ่นล่าสุดมาต่อจากตัว อี โอ เอส R นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาที่แตกต่างกันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตัว R ขึ้นมาก่อน ซึ่งจุดสังเกตแรกนะครับ ให้เราสังเกตที่ตัวหัวกะโหลกนะครับของตัวรุ่น R เขาจะมีความเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ อาร์ หก ที่อยู่ทางซ้ายมือ จะมีความโค้งมน อารมณ์คล้ายๆเหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ครับ ที่ที่เหมือนเก็บความคมตามขอบมาแล้ว ถ้าเรามาดู R อีกรอบนึงเราจะเห็นเลยว่ามีความเป็นเหลี่ยมอยู่ แล้วจุดต่อมานะครับที่ผมสังเกตต่อคือตรงบริเวณปุ่มที่เป็นตัวปลดล็อกของตัวเลนส์นะครับ ก็จะมีความเรียวมากขึ้น ซึ่งถ้าเป็นตัว R นะครับ จะเป็นแบบปุ่มแบบที่มีความใหญ่แล้วก็สั้น ซึ่งเวลาที่เราหยิบเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนส์เนี่ย มันก็จะเหมือนมันจะน้อย พื้นที่ในการกดมันจะน้อยนะครับ แล้วต่อมาตัวของ R เขาจะมีปุ่มฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวสายคล้องคอถ้าเราสังเกตที่ Canon R นะครับ ตัวสายคล้องคอของเขาจะเป็นรูปแบบที่เป็นห่วงแนวนอน ฝั่งนี้จะเป็นห่วงแนวนอนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห่วงแบบแนวตั้ง ซึ่งตัว อาร์ หก เนี่ยเขาจะทำแบบแนวตั้งมาทั้งสองฝั่งเลย ถ้าเราเข้าไปดูสังเกต แล้วก็จะมีความบาง ส่วนหน้าตาจริงๆก็มีความคล้ายกันทั้งทั้งสองตัวยัง body ขนาดใกล้เคียงกันไม่ไม่ได้แตกต่างกันมาก ก็จะมีเรื่องตัวมีปุ่ม custom เพิ่มขึ้นมา ตัว อาร์ หก เขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับ ให้เราสามารถที่จะเลือกโหมดได้เหมือนเดิม แบบตอนใช้ ดี เอส แอล อาร์ ซึ่งตัว R เนี่ยเขาจะเป็นปุ่มตรงนี้มาให้เวลาเลือกโหมด ให้เรากดปุ๊บ แล้วมันก็จะขึ้นว่าเราจะใช้โหมดอะไรนะครับ ก็จะเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ซะเป็นส่วนใหญ่ของตัว R แล้วต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงบริเวณปุ่มชัตเตอร์ ปุ่มชัตเตอร์นี่ก็ของตัว R เขาจะมีความความชัน ความเอียงค่อนข้างสูงกว่านะครับ ถ้าเรามาดูของตัว อาร์ หก นะ อาร์ หก เขาจะแบบเป็นลาดๆแบนๆ แล้วก็ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านหลัง body กันบ้างว่า อาร์ หก กับตัว R เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างไปอีก ถ้าอันนี้จะเป็นตัว อาร์ หก นะครับ ก็เรามาดูตัว R เขาจะมีปุ่มตรงนี้เพิ่มมาให้ครับ ตัวปุ่มเอาไว้สำหรับ control จุดโฟกัสนะครับ เราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ว่าเราจะเลือกโฟกัสตำแหน่งไหนโดยใช้เป็นจอยสติ๊ก จอยสติ๊กตรงนี้ก็คือสามารถที่จะ กดได้รอบทิศทางเลย หรือจะกดตกลงก็ได้ สามารถกดได้ แล้วก็บริเวณปุ่มนี้ก็จะเป็นวงล้อเหมือนเดิม วงล้อนี้หมุนได้อย่างเดียวนะครับ กดกดไม่ได้ ยกเว้นตรงกลางที่กดเซตได้ แล้วต่อมาก็จะเป็นของตัว R ตัว R เขาจะเป็นแถบ แถบทัชมาให้ข้างบนตรงนี้นะครับ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเป็นอะไร หรือว่า ทัดทัดแล้วให้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาจะไม่ใช่ปุ่มแบบหมุนเหมือนของ อาร์ หก นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบกดซ้ายกดขวาขึ้นลงแล้วก็มีเซตตรงกลาง ต่อมานะครับในส่วนของการดู body จากด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว body ของทาง ตัว R กับตัว อาร์ หก เนี่ยมีขนาดที่ก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ แต่เราจะเห็นได้ว่าตัวบริเวณที่ grip จับของตัว อาร์ หก นะครับเขาจะมีความ เขาเรียกว่าความเอียงเข้ามาให้รับกับมือมากขึ้น ถ้าเป็นของ R เขาจะเป็นแบบ เป็นชันลงไป เก้าสิบ องศา ตรงนี้เขาจะมีการปรับโค้งประมาณ สามสิบ องศา ถ้านับจากแนวระนาบนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนถัดมาถ้าเห็นอีกมุมหนึ่งจากด้านบนก็คือตรงยางรองตานะครับ ยางรองตาของเขาเวลาดูจากด้านบนเนี่ยมันจะเป็น ยางที่ เป็นรูปแบบบานนะครับ ถ้าเรามาดูของตัว R เขาจะเป็นแบบ ทรงตันๆหนาๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบการใช้งานนะครับ ว่าแบบไหนที่ใช้งานได้ดีกว่ากันก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหน ส่วนเรื่องจอก็ยังเป็นการหมุนพับเก็บได้เหมือนเดิม ตัว อาร์ หก ก็เช่นกันครับ ก็ใช้การหมุนพับ แต่วิธีการเปิดของเขาจะอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ซึ่งของตัว R เนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านบน อันนี้คือสิ่งที่แตกต่างของด้านหลังที่เป็นเกี่ยวกับจอ ถ้าเราสังเกตจากด้านบนนะครับ เราจะสังเกตว่า Canon R ที่อยู่ทางซ้ายมือนี้นะครับ จะมีจอแสดงผลตรงนี้นะครับ อยู่บนข้างบน ส่วนของ อาร์ หก เนี่ยจะไม่มีจอแล้ว จะเป็นเหมือนย้อนกลับไปเหมือน Canon อ่า หก ดี ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งจริงๆ อาร์ หก เนี่ย ถ้าถ้าเทียบเทียบเขาจะพูดกันโดยใน ในหมวดหมู่ของคนที่ ดูกล้องเนี่ย เขาจะชอบพูดว่ามันเป็นเปรียบเสมือนตัว หก ดี ที่วิวัฒนาการขึ้นมาเป็น mirrorless ของตระกูล อาร์ เอฟ นะครับ ที่แบบ เหมือนจับฟังก์ชันอะไรต่างๆมาพัฒนาใหม่ แล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาก็จะเหมือนแบบ ตัว Canon หก ดี หก ดี Mark ทู อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่ง ก็มีความแตกต่างกัน ก็จากที่ได้รีวิวตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ Canon R กับ อาร์ หก ไปคร่าวๆนะครับ ก็ เพื่อนๆลองดูกันครับว่าตัวไหนที่เพื่อนๆชอบแล้วก็รูปลักษณ์หน้าตาที่แตกต่างกันเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง อันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆที่ นำมาให้ทางเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่า ตัว อาร์ หก กับตัว R เนี่ย มีฟังก์ชัน รูปลักษณ์หน้าตาที่แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ